สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านด้วยทั้งในประเทศนอกประเทศนะครับ กลางเหนือออกตกใต้อีสานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับคลิปแอมนะครับ คลิปแอมนะครับ หรือแอม เอ่อเรียกอะไรเดียเออคลิปแอมนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว นะครับแอมมิเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับของยี่ห้อ Unity นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่ารุ่นนี้ใช้งานอะไรบ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ตามในรูปเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมสั่งมาใหม่นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้อีกรุ่นหนึ่งมันไม่โอเคนะครับ มันไม่เสถียรตัวนี้ก็เลยซื้อใหม่นะครับ เพราะผมเคยใช้รุ่นนี้มันโอเคนะครับ เคยใช้ของ Unity แล้วมันถือว่าโอเคกับราคานะครับ มันก็ใช้ดีนะครับ แต่ว่าตัวเก่า <coughs> พังไปนะครับ พังไปเพราะโดนน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อใหม่มาเป็นรุ่นของอะไร P P อะไรมิเตอร์สักอย่างเนี่ยตัวเหลืองๆอะครับ ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้มันไม่เสถียร ก็เลยซื้อตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ลืมถ่ายให้ดูตอนแกะกล่องนะครับ เพิ่งแกะกล่องเสร็จแล้วก็เลยนึกได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้กล่องนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้สเปคนะครับ ข้างหลัง มีภาษา อะไรนี่น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ Unity มีรุ่น สองศูนย์สาม บวกนะครับ แล้วก็รุ่นรุ่น สองศูนย์สี่ บวก ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองสี่ บวกนะครับ <coughs> เป็นรุ่น สองศูนย์สี่ บวกนะครับ รุ่น สองศูนย์สี่ ก็จะสเปคสูงกว่ารุ่น สองศูนย์สาม นะครับ ก็จะวัดแอมป์ได้ถึง หกร้อย แอมป์นะครับ ดี ซี แอมป์นะครับ โวลต์ก็ได้ถึง หกร้อย โวลต์นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในนะครับ มา มาดูข้างในกัน หลายท่านก็อาจจะเบื่อแล้วผมพูดเยอะ <laughs> นะครับ ข้างในก็จะมีถุงใส่ให้นะครับ มีซองใส่ ซองเก็บอย่างดีนะครับ อ่ะ เปิดมา ปั๊บ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีสายนะครับ สายพร้อมคู่มือนะครับ สายก็จะมีสายวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์วัดโอห์มนะครับ แล้วก็สาย temp นะครับ เอาไว้วัด อุณหภูมินะครับ อุณหภูมินะครับ <coughs> อ่ะ มาดูกัน คู่มือนะครับ คู่มือก็มีนะครับ แต่เป็นภาษา ประเทศนอกนะครับ คงจะไม่ได้อ่านหรอกครับ เพราะปกติทุกคนก็ไม่ค่อยอ่านกันหรอก ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะเคยใช้กันดีอยู่แล้วนะครับ <coughs> โอเคมา คลิปแอมตัวนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาเขาใส่ฐานมาให้นะครับ ตัวนี้เขาใส่ฐานมาให้นะครับ ฐานจะเป็น รุ่นเล็กนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ ที่ใช้งานได้ก็จะเป็น เอ็น ซี วี นะครับ เอ็น ซี วี ก็ประมาณว่าเอาไปแตะสายไฟ ตัวนี้ครับ เอ็น ซี วี นะครับ เอ็น ซี วี ก็เอาไปเอาปลายไป ไปแตะสายไฟนะครับ ถ้ามันมีไฟมันก็จะขึ้นโชว์นะครับ ถ้าไม่มีไฟมันก็จะไม่มีขึ้นโชว์นะครับ ประมาณนี้ครับ เอ็น ซี วี นะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นวัดกระแสนะครับ วัดกระแสนะครับ ก็จะมี ดี ซี แล้วก็ เอ ซี นะครับ เป็น selector เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี นะครับ เลือกโหมดให้ถูกตามการใช้งานนะครับ ดี ซี ก็กระแสตรงนะครับ เอ ซี ก็กระแสสลับนะครับ อันนี้เป็นแอมป์นะครับ แอมป์ย่าน หกร้อย โวลต์นะครับ ถ้าจะวัดละเอียดลงมาก็ต้องใช้ หกสิบ โวลต์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ หกสิบ โวลต์ดิ หกสิบ แอมป์ เออ โอ้ มั่วอีกแล้ว หกสิบ แอมป์นะครับ จะเป็นย่านวัดที่ละเอียดนะครับ ซึ่งปกติเราก็น่าจะใช้ไม่เกิน หกสิบ แอมป์นะครับ อันนั้นก็คือถ้าเป็น หกร้อย แอมป์ก็เป็น พวกกระแสสูงๆ เป็นหม้อแปลงการไฟฟ้าไปแล้วนะครับ รุ่นนั้นก็คือ แล้วก็มาวัด องศานะครับ องศาหรือ temperature นะครับ temp temp ก็จะใช้เป็นสายตัวนี้ครับ สายตัวนี้เสียบ แล้วก็เอาปลายสายไปแตะกับสิ่งที่เราต้องการวัดนะครับ ก็จะมีองศา C นะครับ องศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะครับ มีสองแบบนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ใช้องศา C อยู่แล้วนะครับ องศาฟาเรนไฮต์เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ แล้วก็มี <coughs> วัดเฮิร์ตได้ด้วยนะครับ วัดเฮิร์ตเฮิร์ตนี่คืออะไร เฮิร์ตนี่ก็คือความถี่นะครับ ความถี่ของ อย่างเช่นพวก ความถี่ switching ความถี่ของไฟฟ้าต่างๆนะครับ ที่เป็นกระแสสลับนะครับ จะมีความถี่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถวัดได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็ นานๆใช้ทีนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ใช้อยู่นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็น ย่านวัด ของ โอห์มนะครับ ย่านวัดเสียง แล้วก็ย่านวัดของ คาปานะครับ แล้วก็เป็นไดโอดนะครับ อันนี้ก็จะเลือกตามการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับ ย่านวัด อันนี้ย่านแรกก็จะเป็นย่านวัดโอห์มนะครับ วัดโอห์มก็เช็คสายขาดไม่ขาดอะไรทั่วไปนะครับ แล้วก็ ย่านวัดเป็น กิโลโอห์มนะครับ เมกะโอห์มนะครับ ย่านวัดที่กว้างขึ้นมานะครับ สำหรับวัดงานหยาบๆนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นย่านวัดไดโอดนะครับ กันไฟกลับนะครับ เกี่ยวกับพวกวัดซีเนอร์ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมา ถัดมาก็จะเป็นค่าวัดพวก C เก็บประจุนะครับ เกี่ยวกับพวกเช็คค่าไมโครของ C พัดลม นะครับ ซ่อมพัดลมอะไรประมาณนั้น หรือในวงจรขยายก็เช็คพวก C นะครับ C capacitor ในวงจรนะครับ ต่างๆ วัดได้ครับ ตัวนี้วัดได้ นะครับ รุ่นนี้แนะนำเลยครับแจ่มๆนะครับ ถือว่าโอเคครับ ราคาไม่แพงครับ แล้วก็ฟังก์ชันครอบคลุมนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาพันกว่าบาทครับพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ผมสั่งใน Lazada มานะครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครจะใช้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมาก็จะเป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี โวลต์มิเตอร์นะครับ ก็จะมี เอ ซี กับ ดี ซี นะครับ อันนี้เป็นย่าน เอ ซี นะครับ ตัวนี้วัดได้ถึง หกร้อย โวลต์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ ไม่น่าจะวัดเกินนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไฟส่วนใหญ่เราก็ เต็มที่ก็ซ่อมมอเตอร์ มอเตอร์สามร้อยแปดสิบโวลต์สามเฟสก็เหลือๆแล้วครับ นะครับเช็คไฟสามเฟสก็ได้นะครับไฟสามเฟสก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีใครไปซ่อมเกินนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ดี ซี นะครับ ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะครับ ดี ซี โวลต์นะครับก็พวก ไฟเลี้ยง ดี ซี ทั่วไปนะครับไฟแบตแล้วก็พวกไฟ ในวงจรขยายนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ดี ซี นะครับ โอเคผ่านไปครับ อันนี้ก็ปิดนะครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆส่วนวัดแอมป์นะครับวัดแอมป์บางคนยังไม่รู้นะครับว่าใช้ยังไงวัดแอมป์ก็แค่หนีบออกนะครับแล้วก็คล้องสายนะครับคล้องสายที่เราต้องการจะวัดนะครับ ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้ก็มีสาย นะครับสายวัดโวลต์แล้วก็สายวัดเทมนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็กล่องนะครับ อุปกรณ์ประมาณนี้ครับราคาพันกว่าบาทนะครับกับสเปคการใช้งานที่ว่าคุ้มโคตรๆครับ ตัวนี้ก็ผมก็เคยใช้มาก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามันโอเคนะครับกับราคานี้นะครับ ถือว่าความแม่นยำกับความเร็วของมิเตอร์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับท่านใดชอบก็กดไลค์ท่านใดใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ G-Tech Channel นะครับโอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไร ใหม่ๆหรือมีความรู้อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมา รีวิวมาเล่าสู่กันฟังนะครับถือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เยอะรู้มากก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับอันนี้บางทีก็ถูกบ้างผิดบ้างนะครับท่านใด รู้เยอะกว่าหรือรู้ลึกกว่าก็สามารถให้คำแนะนำได้ครับก็ถือว่าเอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับโอเคฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือท่านใดชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากสั่งก็ เข้าไปที่เว็บ Lazada นะครับแล้วค้นหาคลิปแอมมิเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับเลือกรุ่นเอาเลยตัวนี้เป็นรุ่นสองศูนย์สี่นะครับ สองศูนย์สี่บวกบวกนะครับ นะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับถ้ารุ่นสองศูนย์สามมันฟังก์ชันมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับฟังก์ชันมันก็จะน้อยด้วยแล้วก็สเปคต่ำลงมานะครับซึ่งราคาไม่ต่างกันเลยครับ ราคาแทบแทบจะไม่ต่างนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันคุ้มกว่านะครับก็เลยแนะนำตัวนี้โอเคจัดไปครับจัดไป